เรามาดูข้อที่ 2 กันเลยนะฮะ บอกว่าสร้างตัวแปรขึ้นมา 2 ตัวแบบทศนิยมกำหนดเองด้วยเนาะแล้วก็เปรียบเทียบค่ากันว่าเท่ากันหรือเปล่านะครับ มาเริ่มที่ flowchart กันหรือเปล่า flowchart กันเลยไหมเอา flowchart ดีกว่ามาปากกาสีส้มแล้วกัน มันใหญ่ไป มีคนทักมาอ่ะอันนี้เนาะ โอเค สร้างตัวแปรขึ้นมา 2 ตัวเป็นแบบ double นะครับ ก็อันดับแรกก็ start ก่อน start แวบปุ๊บ โอเค ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ในสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับ get ค่าเข้ามา เป็น double นะฮะเอาชิบหาย double อะไร double x กับ y แล้วกันนะครับ x กับ y เพื่อใช้ในการเปรียบเทียบนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาเข้า if เลยนะเพื่อเช็คของมันเช็คว่าไง เช็คใช้ if นะฮะ if if ฝั่งนี้if x นะฮะ มีค่าเท่ากับ y ใช้เท่ากับ 2 ตัวเนาะ การเปรียบเทียบค่านะครับแวบปึ๊บแวบปึ๊บปึ๊บยาวนิดหน่อยอ่ะ ถ้าใช่นะครับ yes ให้มัน print นะครับ ถ้าใช่ให้มัน print print อะไรเอ่ย print ในตัวนี้ ว่ามันเท่ากันนะ print ตัวแรกเท่ากับตัวที่2อ่ะ ตัว first แล้วกัน เท่ากับตัวที่ 2 ตัว second นะฮะถ้าใช่นะ ถ้าไม่อ่ะ no ให้ print ว่ามันไม่เท่ากัน แบบตัว first ตัวแรกเนี่ย print เหมือนกันนะ print ตัว first นะฮะ ไม่เท่ากับตัวที่2คือตัว second นั่นเองนะคะอย่าเสร็จแล้วจบโปรแกรมหรือลูกศรตรงนี้แล้วกัน แฟบปึ๊บจุดเชื่อม แล้วก็ stop เรียบร้อยนี่คือ flowchart ของพี่นะครับผิดพลาดตรงไหน ใครรู้อะไรมากกว่าก็ซัดมาเลยนะในคอมเมนต์นะเพื่อความถูกต้องของทุกคนมาดูตัวโปรแกรมกันดีกว่านะครับ เหมือนเดิม ก็ import เข้ามา java.util.star นะฮะ แล้วก็คลาสชื่อว่า ep2 เดี๋ยวต่อไปพี่ใช้เป็น public class นะ ถ้าเกิดว่าพี่มี method หลายๆตัวนะครับเหมือนเดิมสร้างคลาสขึ้นมาสร้าง object ขึ้นมานะฮะ เพื่อรับค่าเข้าไป รับค่าจากคีย์บอร์ดเข้าไปนะ parameter ตัวนี้ System out print line ครับ print เฉยๆนี่แหละ input your first number นะใส่เข้าไปเพื่อให้ user รู้นะว่าใส่ตัวแรกเข้าไป เก็บไปใน จำนวน decimal number นะครับ ต่อไปก็ใส่ตัวที่ 2 เก็บในตัวแปร y ตัวแรกใส่ในตัวแปร x นะฮะ แล้วก็เราเปรียบเทียบค่านะฮะ ถ้าใช่ ถ้า if เราเช็คว่าตัวนี้มันเท่ากัน หรือใช่ ก็ให้พิมพ์ตัวนี้ ถ้าไม่ใช่ก็ให้พิมพ์ตัวนี้ จบโปรแกรมนะฮะ มา test กัน ก่อนอื่น ก่อนจะเช็ค ต้อง compile ก่อนนะ java c ep2.java ถูกไหม ถูกนะฮะ java c ไอ้ java เฉย ep2 อ่ะ input your first number 1.98 second number 1.98 เท่ากันนะ ถ้าเท่ากันต้องไงเอ่ย ดูที่ไอตัว i เนี่ยนะฮะ ถ้าเท่ากัน ต้องบอกว่า first เท่ากับ second นะฮะ กด enter ปุ๊บ first เท่ากับ second ถูกต้องนะฮะ ลองอีกรอบหนึ่ง ep 2 input your first number 1.98 1.97 เท่ากันไหม ไม่เท่านะ First is not equal second first is not equal second นะฮะ จบสำหรับคลิปนี้นะครับ